โอเคครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนทุกๆท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง THEKOP FF และสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็จะเป็นคลิปวิดีโอที่ 2 ของวันนี้นะครับคนดูเพราะว่าคลิปวิดีโอแรกนะครับผมได้ทำการถอนเงินไปแล้วนะครับจำนวน 400 บาทนะครับคนดูและคลิปวิดีโอนี้นะครับเป็นคลิปวิดีโอที่2นะครับผมมียอดขึ้นมาอีกแล้วนะครับคนดูเห็นป้าตรงนี้580 บาทนะครับเดี๋ยวผมจะมาทำการถอนเนาะเพราะว่าเว็บไซต์ตัวนี้นะครับมันแบบ ได้เร็วได้ง่ายอ่ะคนดูสำหรับสายฟรีก็ได้ง่ายนะครับคนดูและใครที่เป็นสายลงทุนก็ได้ง่ายนะครับเพราะว่าเว็บไซต์ตัวนี้นะครับมันมีการอัปเดตเข้ามาใหม่ไงคนดูใครที่สมัครครั้งแรกรับไปเลยนะครับ260 บาทแบบฟรีๆคนดูฟังไม่ผิดครับ260 บาทใครที่สนใจลิงก์สมัครตรงใต้ปักหมุดคอมเมนต์ครับและตรงใต้ description สมัครแล้วมาเล่นได้เลยครับโอเคครับคนดูหลังจากที่เราสมัครเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับคนดูเว็บไซต์ตัวนี้นะครับมันมีการอัปเดตเข้ามาโดยเฉพาะเลยนะครับสำหรับวันอังคารนะครับเห็นปะจำกัดการซื้อ 10 ครั้งนะครับในวันอังคารนะครับก็คือพรุ่งนี้นะครับในราคา 3,000 บาทครับ 3,000 บาทเนี่ยเราจะมีเวลา 3 วันนะครับเราจะได้รายวันวันละ 1,500 บาทนะครับรายได้รวมเราจะได้ 4,500 เราลงทุนแค่ 3,000 เรากำไรไปเลยนะครับ 1,500 บาทนะครับมีเวลาแค่ 3 วันไงคนดูถ้าเราซื้อ 10 เครื่องคนดูคูณดูดิครับคนดูแต่ว่ามันโอ้โห10 เครื่องใครจะไปกล้าลงทุนนะครับ10 เครื่องมันก็ตก 30,000 บาทนะครับคนดูอันนี้คือทุกๆเว็บไซต์มันมีความเสี่ยงนะคนดูนะยิ่งเปิดนานนะครับความเสี่ยงยิ่งสูงนะครับใครที่ลงทุนก่อนได้ก่อนใครที่ลงทีหลังก็ได้ทีหลังนะครับคนดูและแอดมินนะครับยังทักหาผมด้วยนะครับซึ่งกิจกรรมสำหรับวันอังคารนะครับก็คือตัวนี้เลยแอดมินเขาได้ทักหาผมนะครับคนดูก็คือเขาบอกว่าผู้ใช้ที่รักนะครับเพื่อตอบสนองความสำเร็จในการเปิดสาขาย่อยในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกนะครับขอบคุณสำหรับการสนับสนุนและไว้วางใจในแพลตฟอร์มเพื่อเป็นการตอบแทนผู้ใช้ที่เคารพบริษัทได้จำกัดกิจกรรมสวัสดิการดังกล่าวต่อไปนี้นะครับก็คือ 1 ผู้ใช้ VIP 1 หา VIP 3 นะครับจะได้รับเครื่อง Q5 มูลค่า 2,100 บาทและ VIP 4 หา VIP 6 จะได้รับเครื่อง H6 มูลค่า 4,500 บาทและ VIP 7 หา VIP 10 จะได้รับอุปกรณ์ H6 2 เครื่องนะครับติดต่อผู้ดูแลระบบเพื่อทำการรับเครื่องและผู้ใช้ใหม่เช่าอุปกรณ์เป็นครั้งแรกจะได้เงินรางวัลคืนนะครับ 8% นะครับถ้าสมมุติว่าคนดูลงทุนไปเลยนะครับเดี๋ยวผมให้ดูภาพเนาะก็คือ VIP 1 เนี่ยราคา 1,000 บาทครับคนดูเราจะได้สิทธิ์ VIP 1 นะครับถ้า VIP 1 หา VIP 4 เนี่ยเราจะได้เครื่อง Q5 นะครับจำนวน 2,100 บาทก็คือถ้าคุณลงทุนไปคุณติดต่อไปเลยนะคนดูคนที่สมัครผ่านลิงก์ของผมวันนี้นะครับสามารถติดต่อไปรับจากแอดมินได้เลยนะครับคนดูมูลค่า 2,100 บาทคนดูทักไปเลยนะครับทักไปขอกับแอดมินนะครับอันนี้ตามที่ผมเข้าใจนะถ้าผมเข้าใจผิดต้องขออภัยด้วยนะครับทักไปขอกับแอดมินได้เลยใครที่อยากได้ LINE แอดมินหรือว่า ID Line แอดมินนะครับทักมาหาผมเลยนะครับเดี๋ยวผมเอาให้นะครับคนดูเพราะว่าแอดมินได้ติดต่อหาผมนะครับและทางเว็บไซต์ตัวนี้นะครับยังมีวิดีโอของบริษัทให้ดูด้วยนะครับคนดูนี่เลยนะครับเป็นวิดีโอเปิดตัวบริษัทนะครับนี่เลยนะครับโคตรเท่บริษัทโคตรใหญ่เลยคนดูดูดิเช็ดลู ดูดิ พนักงานโคตรเยอะแต่ว่ามีแต่ต่างประเทศล้วนๆเลยเพราะมันเพิ่งมาตีตลาดไทยคนดูนะครับนี่ ไอตัวนี้กำลังจะเปิดบริษัทเลยนะเนี่ยมีหมอผีด้วยเฮ้อันนี้ไม่ใช่หมอผีครับคนดูนี่เลยครับโคตรใหญ่เลยอลังการงานสร้างดูดิการเปิดตัวของบริษัทเนี่ย เชี่ย ไม่น่าเล่นก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วครับคนดูเพราะว่าเว็บไซต์ตัวนี้นะครับก็เปิดมาได้1เดือนแล้วครับเพราะว่าผมเล่นไปก็ตั้งแต่ เดือนที่แล้วนะครับที่ผมลงทุนไปถ้าใครเคยดูช่องผมก็จะรู้นะครับว่าผมเล่นเว็บไซต์ตัวนี้นะครับ1เดือนละนะครับ ดูดิบริษัทโคตรใหญ่เลยอะให้ดูแค่นี้พอครับไม่ต้องดูเยอะมาเดี๋ยวเราจะมาทำการถอนเลยนะครับคนดูก็คือใครที่เป็นสายลงทุนนะครับมีราคา 2,600 บาทนะครับรายได้รายวันวันละ468 บาทรายได้รวมจะได้ 4,680 บาทมันวงจรแค่10วันครับคนดูลงทุนไป 2,600 บาทนะครับเราได้มากำไรก็ 2,000 บาทเห็นปะอันนี้คือสำหรับวันอังคารหรือเปล่าพวกนี้มันไม่ใช่วันอังคารนี่คนดูมันสามารถซื้อได้โอ้โห ผมรู้ละคนดู ผมรู้ละใครที่ลงทุนไปนะครับ เว็บมันตีตลาดสูงมากนะครับความเสี่ยงมันเริ่มสูงแล้วนะคนดูนะอันนี้ผมบอกจากใจสำหรับสายลงทุนนะครับใครที่เป็นสายลงทุนจะรู้เลยนะครับ ความเสี่ยงมันเริ่มสูงละเพราะว่ามันให้ซื้อแบบเยอะมากและทุนดูดิกำไรมันเยอะมากนะครับผมว่า ผมให้เวลาเลย2 อาทิตย์ไปนะครับไม่บินให้มันรู้ไป <laughs> นะครับเนี่ยตรงเนี่ยดูดิมันเปิดมาเนี่ยราคา 2,000 บาทรายได้รายวันวันละ อ๋ออันนี้มัน30วันนะครับพวกนี้มันไม่สามารถถอนได้แต่ละวันนะครับคนดูอันนี้มัน60วันอันนี้มัน90วันอ๋อถือว่ายังไม่เสี่ยงยังไม่เสี่ยงนะครับยังไม่เสี่ยงนะครับ มานะครับมาทำการถอนเลยนะครับกดเข้าไปตรงคำว่าถอนปุ๊บนะครับมี580บาทถอนให้หมดเลยครับคนดูไม่ต้องเก็บไว้อันนี้เป็นการถอนครั้งที่2ของวันนี้นะครับคลิปแรกที่ผมลงไปนะครับผมถอนไป400บาทใช่ไหมคนดูคลิปนี้นะครับก็ถอนไป580บาทหักค่าธรรมเนียม17บาท.40 สตางค์นะครับกดส่งไปเลยนะครับไม่ต้องรีรอนะครับปึ๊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 บใส่รหัสของเราไปเลยปึ๊บ หลังจากนั้นมันหักไปแล้วครับคนดู ตอนนี้ยอดคงเหลือผมเหลือ0บาทอันนี้คือ 1,050 บาทเนี่ยคือยอดที่ผมลงทุนไปตั้งแต่เดือนที่แล้วครับมันจะคืนให้ผมนะครับวันที่10นะครับก็เหลือเวลาอีก2วันนะครับผมจะได้มา 1,050 บาทตรงนี้นะครับพอดูก็รอวันที่10นะครับผมก็เหลืออีก2วันเดี๋ยวผมมาทำคลิปถอนให้ดูนะครับว่ามันได้จริงนะครับ บันทึกการถอนของผมนะครับก็ตรงนี้เลยนะครับเห็นป่ะที่ผมถอนไปนะครับเมื่อตอน 12:51 น.นะครับตอนนี้ผมมาทำการถอนอีกบ่าย 3:50 น.นะครับก็ทำการถอนจำนวน500กว่าบาทนะครับ เว็บไซต์ตัวนี้นะครับก็ยังจ่ายจริงจ่ายปกติและตีตลาดไทยได้ด้วยนะครับตอนนี้คือยอดของเขาแบบเยอะมากนะครับและการจับรางวัลของเว็บไซต์ตัวนี้นะครับก็ยังสามารถลุ้น iPhone 13 Pro Max นะครับและวันอังคารนะครับวันอังคารเดี๋ยวผมให้ดูตารางของวันอังคารเลยแล้วกันเนาะวันอังคารเนี่ยนี่เลยนะครับวันอังคารเนี้ยทุก VIP บนแพลตฟอร์มจะได้รับการฟรีทุกวันอังคารก็คือคุณจะได้รับฟรีทุกๆวันอังคารมันจะให้หมุนฟรีนะครับ VIP 0อ่ะ1ครั้ง VIP 1อ่ะ2ครั้ง VIP 2อ่ะ3ครั้ง VIP 3 4ครั้งและสูงสุด VIP 11 11 ครั้งยิ่งระดับ VIP ของเราสูงเท่าไหร่นะครับคนดูเรายิ่งจะได้ลุ้น iPhone 13 Pro Max นะครับแล้วก็ Tesla เนี่ยมันเอาออกแล้วครับคนดู Tesla ก็คือเป็นรถครับคนดูอ่ะนี่เลยนะครับสร้อยทองโคตรจ้าบเลยนะครับนี่ iPhone 13 Pro Max โคตรเท่แล้วก็ตั้งหูครับคนดูแล้วก็ iPad Pro นะครับโคตรเท่เลยครับคนดูไม่น่าเล่นก็ไม่รู้จะว่ายังไงละเว็บไซต์ตัวนี้นะครับคนดูโอเคนะครับคนดูใครที่เป็นสายฟรีก็ยังสามารถแนะนำเพื่อนนะครับแนะนำเพื่อนเพื่อทำการรับคอมมิชชั่นนะครับคนดู ก็คือตรงนี้ครับคนดูเนี่ยที่ผมอธิบายไปแล้วนะครับในคลิปแรกนะครับก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วนะครับถ้าคนดูไม่เข้าใจก็อธิบายขนาดนี้ไม่เข้าใจผมก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วคนดูดูดิข้อมูลบริษัทนะครับนี่ เนี่ยกรมพัฒนานะครับมีการหนังสือรับรองจากประเทศไทยด้วยบริษัทเขาใหญ่โตขนาดไหนนะครับคนดูโอเคใครที่ชอบคลิปวิดีโอในนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยสำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปวิดีโอใหม่สวัสดีครับ